สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XS Channel ค่ะ เพื่อนๆ คะ วันนี้ค่ะ กี้อยู่กับสกูตเตอร์ไฟฟ้าน้องใหม่แบรนด์ใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ค่ะ นั่นก็คือ vsett 10 Plus ค่ะ คลิปนี้นะคะ กี้ต้องขอขอบคุณคุณเหยา Falcon Go มากนะคะ ที่ส่งสกูตเตอร์ vsett 10 Plus มาให้กี้ได้ลองใช้นะคะ ซึ่งสกูตเตอร์ไฟฟ้า vsett 10 Plus ตัวนี้นะคะ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาหลาย ๆ จุดด้วยกันของสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ และที่กี้ชอบมาก ๆ ค่ะ นั่นก็คือระบบล็อกของ vsett 10 Plus ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูระบบล็อกกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่น้ำหนักของ vsett 10 Plus กันก่อนนะคะ ตัว vsett 10 Plus นี้นะคะ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 36 กิโลกรัมค่ะเพื่อนๆ แล้วการเคลื่อนย้ายของ vsett 10 Plus ก็ทำได้ง่าย ๆ ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีตัวเกี่ยวตัวนี้มาให้ค่ะ คือถ้าเกี่ยวตรงส่วนนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ค่ะ วิธีการเคลื่อนย้ายง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของการเคลื่อนย้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ระบบล็อกคอของ vsett 10 Plus กันเลยค่ะ vsett 10 Plus นี้นะคะ จะมีระบบล็อกคอนะคะ อยู่ที่ 3 ระดับด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวกี้ทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตัว vsett 10 Plus นี้นะคะ จะมีระบบล็อกคอก็คือตรงนี้เป็น safety ตัวแรกนะคะ จุดแรกค่ะ หมุดนี้จะลงไปที่รูตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะได้ยินเสียงแบบนี้นะคะ ตรงจุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเดือยเกี่ยวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เกี่ยวปุ๊บแล้วก็ดันเข้ามาให้แน่นค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ และยังไม่หมดนะคะ ยังมี safety จุดสุดท้ายค่ะ คือตรงจุดนี้ค่ะ นี่เราต้องหมุนเข้าไป นี่ค่ะ complete แล้วเราก็จะแน่นแบบนี้เลยค่ะ กี้รู้สึกว่ามัน safety ดีมากๆ แล้วก็แน่นมากๆ แต่ว่าจะดียังไงดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปลองกันค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงแฮนด์ของ vsett 10 Plus ค่ะ แฮนด์ของ vsett 10 Plus ที่มากับตัวรถนะคะ จะเป็นแฮนด์พับได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะแตกต่างจากแฮนด์พับได้ทั่วไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแฮนด์พับได้ที่เป็นทรงโค้งแบบนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นแฮนด์ fix นะคะ ที่สามารถพับได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะจากแฮนด์นะคะ เดี๋ยวกี้จะพูดถึงระบบล็อกที่กี้ชอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกี้ขอเอาแฮนด์ฝั่งนี้ลงนะคะ กี้จะได้ให้ทีมงานเขาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆค่ะ ระบบล็อกของ vsett 10 Plus นะคะ จะเป็นแบบคีย์การ์ดค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะคีย์การ์ดของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวกี้ทำให้ดูนะคะว่าปลดล็อกยังไงนะคะ นี่ค่ะ กดที่ปุ่มนี้นะคะ กดแล้วนะคะเราก็ยังไม่สามารถใช้คันเร่งได้นะคะ เพราะว่ามันจะเรียกคีย์การ์ดค่ะเพื่อนๆ เราก็แตะที่ตรงปุ่มนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถปลดล็อกได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงไฟเลี้ยวของ vsett 10 Plus กันค่ะ vsett 10 Plus นะคะเขาออกแบบไฟเลี้ยวออกมาได้เก๋มากๆเลยค่ะ อันนี้กี้ก็ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ จะอยู่ที่ปลอกแฮนด์ของแต่ละข้างแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกี้จะทำให้ดูนะคะว่าไฟเลี้ยวของเขาเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ กดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ไฟเลี้ยวด้านขวานะคะ ไฟก็จะกระพริบแบบนี้ค่ะ มันจะกระพริบทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวกี้ปุ่มกดไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เก๋มากๆเลยนะคะ กี้ชอบค่ะ ตัวของ vsett 10 Plus นะคะ คือเขาจะออกแบบในส่วนของปุ่มอะไรพวกนี้ค่ะ ออกแบบมาได้เก๋มากๆ ดูเรียบดูหรูมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะของ vsett 10 Plus นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่ชาร์จค่ะเพื่อนๆ มันจะอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ ให้มา2ปุ่มด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ เพราะว่ามันอยู่ด้านบนนะคะ วางไอตัวที่ชาร์จนะคะก็เสียบตรงนี้ได้เลย และเบรกนะคะเพื่อนๆ เบรกของ vsett 10 Plus ที่ให้มานะคะ เป็นเบรกแบบไฮดรอลิกค่ะ หรือว่าเบรกน้ำมันนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ เบรกน้ำมันของเขานะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้มาในแพ็กเกจมาพร้อมรถตัว original เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงช่วงล่างของ vsett 10 Plus กันค่ะ ช่วงล่างของ vsett 10 Plus นะคะ เขาจะเป็นระบบโช้คไฮดรอลิกค่ะ เป็นระบบโช้คสปริงไฮดรอลิกนะคะเพื่อนๆ ที่ติดมาหน้าหลังให้กับเราเลยค่ะ ซึ่งโช้คสปริงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบแบบเป็นโช้คสปริงไฮดรอลิกแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นโช้คลมได้ด้วยค่ะ แล้วแต่เราชอบแบบไหนนะคะ ในส่วนของบังโคลนเขาก็ออกแบบมาได้เก๋มากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนบังโคลนด้านหน้านะคะ ที่บังโคลนด้านหน้านี้นะคะ เขาจะติดไฟมาให้ด้วยค่ะ จะเป็นไฟหน้านะคะ ส่วนสวิงอาร์มที่เขาออกแบบมานะคะ เพื่อนๆเขาออกแบบมาคือเจาะมาแบบไล่เบามาแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้เก๋มากๆเลยนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลองรถ vsett 10 Plus กันดีกว่าค่ะ เจ้า vsett 10 Plus นะคะ คันที่ทาง Falcon Go Thailand ให้มาลองนี้นะคะ เป็นรุ่นที่มีแบตเตอรี่ขนาด 20.8 แอมป์ค่ะ ตามสเปคที่ให้มานะคะ ต่อ 1 การชาร์จทำระยะทางได้ 50-80 กิโลเมตรค่ะ จากที่กี้ได้ลองใช้นะคะ กี้ใช้ไปในวันแรกวันที่กี้ไปรับรถที่ร้าน Falcon Go ตรงสุขุมวิท 71 นะคะ แล้วก็ขับกลับทำระยะทางไปประมาณ 15 กิโลเมตรค่ะ และอีกวันหนึ่งนะคะที่กี้เอาไปลองนะคะทำระยะทางไปประมาณ 30 กว่ากิโลเมตรค่ะ สรุปแล้วนะคะ ต่อ 1 การชาร์จกี้ทำระยะทางได้ประมาณ 50 กิโลเมตรบวกๆค่ะ แบตเตอรี่ก็ยังเหลืออยู่นะคะ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ในส่วนของขุมพลังของเจ้า vsett 10 Plus นะคะ มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์นะคะ 1,400 วัตต์คูณ 2 ค่ะ ตามสเปคนะคะ สามารถทำความเร็วได้ที่ 65-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากโหมด 2 มอเตอร์แล้วนะคะ เจ้า vsett 10 Plus คันนี้ก็ยังมีโหมด SPORT MODE เพิ่มขึ้นมาค่ะ ซึ่งสามารถทำความเร็วได้ 75-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ ซึ่งกี้ก็ได้ลองในส่วนของโหมด SPORT MODE มาแล้วนะคะ กี้ทำความเร็วได้ที่ 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ แต่กี้ก็ต้องผ่อนคันเร่งก่อนนะคะ เพราะว่ามีการส่ายเกิดขึ้นค่ะ เจ้า vsett 10 Plus นี้นะคะ ถ้าเรากดความเร็วนะคะ ไปถึงที่ 65-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็เริ่มจะมีอาการหน้าไวบ้างแล้วค่ะ เนื่องจากกี้นะคะเป็นคนน้ำหนักเบาจะเจอปัญหานี้เป็นประจำค่ะ แต่ถ้าได้กันสะบัดมาเสริมนะคะ กี้คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นค่ะ ข้อหนึ่งค่ะที่ไม่โอเคนะคะ นั่นก็คือคอของ vsett 10 Plus ค่ะ คอของมันยาวมากค่ะ มันทำให้คนตัวเล็กแบบกี้นะคะ control รถค่อนข้างยากค่ะ ปรับก็ปรับไม่ได้นะคะ เวลาที่กี้ขึ้นไปยืนบนรถนะคะแฮนด์ก็จะสูงเท่ากับไหล่ของกี้แล้วค่ะถ้าแก้ไขในส่วนนี้ได้นะคะ กี้คิดว่ามันน่าจะโอเคขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่โดยรวมแล้วนะคะ เจ้า vsett 10 Plus เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ด้วยสเปคที่เขาให้มานะคะ เราแทบจะไม่ต้องแต่งเติมเสริมหล่ออะไรเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถใช้ได้ทุกสภาพเส้นทางด้วยนะคะ จากที่กี้เอาไปลองนะคะ ทั้งขึ้นทางชันลงทางชันนะคะ วิ่งทางเรียบทางขรุขระลองมาหมดเลยค่ะ เจ้า vsett 10 Plus ก็ยังเอาอยู่อยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจเจ้า vsett 10 Plus นะคะ ก็เข้าไปลองได้ที่ร้าน Falcon Go Thailand ที่สุขุมวิท 71 ได้เลยนะคะ หรือถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวกี้จะทิ้งลิงก์ของร้าน Falcon Go ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ วันนี้นะคะกี้คงต้องขอจบมินิรีวิว vsett 10 Plus ของกี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้กี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ